นิทานพื้นบ้าน รักไร้พรมแดนมนุษย์และพญานาค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ มีหญิงสาวชาวบ้านชื่อว่า คำแพง นางเป็นหญิงงามแห่งหมู่บ้านที่ใครๆต่างพูดถึง ไม่ใช่เพียงเพราะรูปร่างหน้าตาที่งดงาม แต่ยังเพราะจิตใจที่อ่อนโยนและเมตตาต่อคนและสรรพสัตว์ คำแพงอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชราในกระท่อมเล็กๆหลังหมู่บ้าน ในแม่น้ำแห่งนี้มีตำนานที่ชาวบ้านต่างเล่าขานสืบต่อกันมาว่ามีพญานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์อาศัยอยู่ในแม่น้ำที่ลึกลงไป ภายใต้แม่น้ำมีพญานาคราชหนุ่มนามว่า อนันตชัยนาคราช ที่บำเพ็ญภาวนาจนมีตบะที่แกร่งกล้าและเป็นพญานาคราชที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุด เขาได้บำเพ็ญภาวนาเป็นหมื่นปีเพื่อรอหญิงสาวที่เคยรักมาเกิดใหม่ เมื่อพญาอนันตชัยนาคราชได้สัมผัสถึงหญิงสาวที่ตนเคยรักได้ลงมาเกิดยังภพนี้แล้ว พญาอนันตชัยนาคราชจึงได้คอยดูแลช่วยเหลือเธอตั้งแต่ยังเล็ก รอจนเธอมีอายุครบ 25 ปีถึงจะได้เจอหน้ากันและวันพรุ่งนี้เองก็เป็นวันที่หญิงสาวจะมีอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์พอดี พญาอนันตชัยนาคราชได้ขึ้นมาจากแม่น้ำและได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามในนาม พิชัย เขาเข้ามาอาศัยในหมู่บ้านเมื่อพบอดีตคนรักของตนจากภพที่แล้ว อนันตชัยนาคราชก็ได้แอบมองหญิงสาวอยู่ห่างๆและค่อยๆสร้างความสนิทสนมกับคำแพงด้วยความจริงใจ โดยทำมาเป็นพูดคุยด้วยและช่วยซื้อของ ช่วยหิ้วของไปส่งที่บ้านทุกวัน เมื่อทำบ่อยๆเข้าคำแพงก็เริ่มมีใจให้ แต่แท้จริงแล้วนั้นคำแพงรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาชายผู้นี้ยิ่งนัก รู้สึกรักและผูกพันตั้งแต่แรกเห็น แต่อีกใจคำแพงก็ยังไม่มั่นใจเพราะไม่รู้ว่าพี่ชัยเป็นใครมาจากที่ใด เพราะพี่ชัยบอกแค่ว่าตัวเองนั้นมาจากหมู่บ้านข้างๆ ที่เดินผ่านมาหมู่บ้านของคำแพงพอดี แต่ในหมู่บ้านนั้นยังมีมหาเศรษฐีชื่อว่า ท้าววิชาญ ชายผู้หยิ่งยโสและเอาแต่ใจ ท้าววิชาญหลงรักคำแพงเพียงเพราะความงามของนาง และใช้ฐานะที่มั่งคั่งของตนเพื่อกดดันครอบครัวของนางให้ยอมยกคำแพงให้ คำแพงไม่เคยชอบท้าววิชาญ นางรู้ดีว่าเขาเป็นคนโหดร้ายและเอาแต่ใจ ทว่าท้าววิชาญก็ไม่ยอมแพ้และยังตามจีบคำแพงต่อไป วันหนึ่งในขณะที่พิชัยนั้นได้ช่วยคำแพงหิ้วของกลับบ้าน ก็ได้มีลูกน้องของท้าววิชาญมาเห็นเข้าและนำเรื่องนี้กลับไปรายงานท้าววิชาญ ทำให้ท้าววิชาญนั้นโกรธพิชัยเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งคนมาดักรอเพื่อทำร้ายพิชัย พวกมึงทั้งหมดไปดักทางมันสั่งสอนมัน ให้มันรู้ซะบ้างว่าอย่ามาเกาะแกะกับน้องคำแพงของกู สั่งสอนให้มันหลาบจำ เมื่อพิชัยมาถึงจุดที่ลูกน้องของท้าววิชาญดักรอ บรรดาเหล่าลูกน้องชายฉกรรจ์ทั้ง8คนก็เริ่มวิ่งเข้าใส่พิชัยหวังจะรุมทำร้าย แต่ทว่าได้มีงูเขียวตัวใหญ่ยักษ์5ตัวได้เลื้อยออกมาจากต้นไม้ข้างทาง ดักหน้าของชายฉกรรจ์ทั้ง8ไว้ ทั้งหมดตกใจเป็นอย่างมากเพราะงูพวกนี้มีขนาดใหญ่กว่างูที่เคยเจอมาซึ่งสามารถรัดพวกเขาได้เลย ด้วยความตกใจกลัว ลูกน้องของท้าววิชาญจึงวิ่งเตลิดไปคนละทาง และได้กลับไปรายงานแก่ท้าววิชาญ นายท่านนายท่าน พวกข้ากำลังจะกำจัดมันแล้ว แต่จู่ๆก็มีงูยักษ์ที่ไหนไม่รู้เลื้อยออกมาดักหน้า ตั้ง5ตัวพูดแล้วพวกข้ายังขนลุกอยู่เลย มันมีด้วยเหรอวะ งูยักษ์นะ เกิดมาข้ายังไม่เคยเห็น ไม่ใช่ว่าพวกเองกุเรื่องขึ้นมาหลอกข้านะ ท้าววิชาญกล่าว เรื่องนี้ได้สร้างความแปลกใจให้ท้าววิชาญเป็นอย่างมาก แต่ท้าววิชาญก็ยังไม่ล้มเลิกแผนกำจัดพิชัย และหาวิธีที่จะต้องนำนางคำแพงมาเป็นเมียให้ได้ คืนหนึ่งท้าววิชาญได้ไปกินเหล้าที่บ้านนายเจิดเพื่อนสนิท จึงได้รำพึงรำพันกับนายเจิดว่า ไอ้เจิด ข้าจะทำยังไงดีวะ ที่จะเอานาคำแพงมาเป็นเมีย อีนี่มันเล่นตัวเหลือเกิน แล้วจู่ๆก็ดันมีไอ้หมาตัวไหนไม่รู้ กำลังจะมาคาบเนื้อของข้าไปอีก ซึ่งหมาตัวที่ท้าววิชาญกล่าวถึงนั้น ก็คือพิชัยนั่นเอง ด้านนายเจิดก็ออกความเห็นว่าให้ท้าววิชาญไปฉุดนางคำแพงซะเลย โธ่ พี่วิชาญ จะคิดเยอะไปทำไม อำนาจพี่มีตั้งเยอะ ก็ใช้ไปสิ มันไม่ยอมก็ฉุดมันทำเมียเลย บุกขึ้นบ้านมันเลยยังได้ ใครจะกล้าขวางพี่ ด้านท้าววิชาญนั้นถูกใจความเห็นนายเจิดเป็นอย่างมาก จึงสั่งลูกน้องทั้งหมดบุกไปบ้านนางคำแพง จับตัวทุกคนในบ้านไว้ ท้าววิชาญสั่งลูกน้องทั้งหมดให้จับตัวพ่อแม่ และคำแพง เสียงกรีดร้องของคนในบ้านดังระงม พี่วิชาญ พี่ทำบ้าอะไร มาจับตัวฉันและพ่อแม่ไว้ทำไม ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ คำแพงกล่าว ก็เพื่อนำตัวเองไปทำเมียน่ะสิ ท้าววิชาญกล่าว คำแพง เองก็รู้ว่าพี่นั้นชอบเองแค่ไหน เองยอมเป็นเมียพี่ซะเถอะนะ ท้าววิชาญพูดพร้อมทั้งยกมือขึ้นรูปหน้าคำแพง ไม่พี่ อย่าทำกับฉันแบบนี้เลย ฉันขอร้องล่ะ คำแพงร้องไห้พนมมือขึ้นอ้อนวอนท้าววิชาญ แต่ชายหนุ่มที่กำลังมึนเมานั้น ไฉนล่ะจะฟัง แต่กลับตะคอกนางคำแพงกลับไป ยังไงวันนี้เองก็ต้องเป็นเมียข้า อีคำแพง ข้าถามเองหน่อยเถอะ ไอ้หนุ่มนั้นมันมีอะไรดีกว่าข้าเช่นนั้นหรือ เองตอบช้ามาสิ ตอบมา ท้าววิชาญขึ้นเสียงลั่นแต่คำแพงไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้อ้อนวอนให้ท้าววิชาญปล่อยตัว จากนั้นท้าววิชาญด้วยความโมโหก็ฉุดกระชากนางคำแพงเพื่อเข้าไปในห้อง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคำแพง และพ่อแม่ของคำแพง ไม่ว่าจะขอร้องอ้อนวอนขนาดไหน ก็ไม่ทำให้ชายใจยักษ์นี่ใจอ่อนลงได้เลย คำแพงแทบหมดหวัง เธอภาวนาต่อฟ้าให้มีใครสักคนมาช่วยเธอ และในตอนนั้นเองก็บังเกิดฟ้าที่ผ่าเปรี้ยงลงมาที่หน้าบ้านของนางคำแพง และปรากฏร่างของงูเขียวตัวใหญ่ยักษ์5ตัว เลื้อยขึ้นมาบนบ้านของนางคำแพง มาขวางท้าววิชาญไว้ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เพราะงูเขียวนั้นตัวใหญ่มาก พี่วิชาญ งูนี้แหละที่ข้าเคยบอกพี่ มันโผล่มาอีกแล้ว ลูกน้องท้าววิชาญเอ่ย งูอะไรวะทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ จากนั้นก็มีงูเขียวหนึ่งตัวทำท่าก้มลงมาจะกัดท้าววิชาญ ทำให้ท้าววิชาญดึงร่างคำแพงมาบังไว้ จากนั้นก็มีร่างหนึ่งถีบเข้าที่ด้านข้างท้าววิชาญเข้าอย่างจัง ร่างนั้นก็คือพิชัย ท้าววิชาญเมื่อโดนถีบจนล้มลงก็ได้ผลักร่างนางคำแพงออกไป แต่ว่าพิชัยก็มารับตัวนางได้ทัน พี่พิชัยพี่มาได้ยังไง นางคำแพงกล่าว พี่ก็มาช่วยเองอย่างไรเล่า ระหว่างนั้น ท้าววิชาญและลูกน้อง ต่างก็โดนงูบริวารของอนันตชัยนาคราช ไล่ลงจากเรือนไปจนแต่ละคนวิ่งล้มลุกคลุกคลานเตลิดไปคนละทิศละทาง สร้างความตกตะลึงและงุนงงต่อพ่อแม่และคำแพงเป็นอย่างมาก คำแพงเองเป็นอะไรหรือไม่ พิชัยถามคำแพงด้วยความเป็นห่วง ไม่จะพี่ ข้าไม่เป็นอะไร เพียงแต่ข้าอยากรู้ว่างูพวกนั้นมาได้อย่างไร คำแพงถามพิชัยด้วยความสงสัย งูพวกนั้นจะมายังไงก็ช่างเถอะจะ เอาเป็นว่าเขามาช่วยคำแพงและพ่อแม่ น้องปลอดภัยก็ดีแล้ว คำแพงพยักหน้า และได้ปลอบพ่อกับแม่ให้เข้านอน โดยคืนนี้พิชัยอาสาเฝ้าบ้านให้ เผื่อว่าพวกท้าววิชาญจะกลับมาอีก รุ่งสางวันใหม่ ที่บ้านของท้าววิชาญ พ่อแม่ของท้าววิชาญได้รับรายงานจากบ่าวในเรือน ว่าเมื่อคืนท้าววิชาญวิ่งหัวซุกหัวซุนเหมือนหนีอะไรสักอย่างมา พ่อแม่จึงได้ไปเคาะประตูเพื่อเรียกลูกชายที่ห้อง แต่ทว่าก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างไร ด้วยความเป็นห่วงพ่อและแม่ของท้าววิชาญ จึงได้ให้บ่าวพังประตูเข้าไป ก็พบกับท้าววิชาญที่นอนจับไข้หัวโกรนอยู่ และคลุมโปงด้วยความหวาดกลัว เศรษฐียศพ่อของท้าววิชาญจึงได้เรียกลูกน้องของท้าววิชาญมาสอบถาม ลูกน้องของท้าววิชาญจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังทั้งหมด งูเขียวตัวใหญ่อย่างนั้นเหรอ เศรษฐียศกล่าว ใช่จ้ะพ่อเศรษฐี และฉันคิดว่าสิ่งพวกนี้มันต้องมากับไอ้พิชัย คนรักของอีคำแพงจะ เพราะตั้งแต่มันเข้ามาที่หมู่บ้าน ก็มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลย ลูกน้องท้าววิชาญกล่าว พี่ยศแบบนี้มันจะส่งผลอะไรต่อหมู่บ้านของเราไหมจ๊ะ น้องกลัวว่าจะเกิดอาเพศสิ่งไม่ดีที่หมู่บ้านของเรา นางแม้นเมียของเศรษฐียศกล่าว เช่นนั้นพี่จะไปหาพ่อกำนันเพื่อที่จะปรึกษาหารือ ไม่รอช้าเศรษฐียศเร่งรีบไปที่บ้านของพ่อกำนันแย้มทันที และเล่าทุกอย่างที่ลูกน้องของท้าววิชาญเล่าให้กำนันฟัง เมื่อกำนันฟังแล้วจึงได้ลงมติให้ไปหาหมอผีอ่ำ หมอผีประจำหมู่บ้าน เพื่อให้ช่วยดูว่าจะเกิดอาเพศอะไรขึ้นหรือไม่ มันคืองูผี ไอ้ตัวที่นำเข้ามาก็ไอ้พิชัยนั่นแล และในคืนพระจันทร์เต็มดวง มันจะมีฤทธิ์เดชเพิ่มขึ้นอีก มันจะทำให้หมู่บ้านของเราฉิบหาย เราต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะนำความฉิบหายมาสู่หมู่บ้าน หมอผีอำกล่าว แล้วเราจะจัดการมันได้อย่างไรล่ะพ่อหมอ เศรษฐียศถาม หมอผีอำยิ้มมุมปาก ก็จับตัวคนรักของมันล่อมันออกมายังไงเล่าวะ ไอ้โง่ หมอผีอำพูดและหัวเราะ เราต้องจับตัวอีคำแพง มาทำพิธีหลอกล่อไอ้งูผี ที่ริมตลิ่งแม่น้ำใหญ่ ในวันพรุ่งนี้ เพราะเราจะช้าไม่ได้ ถ้าเลยคืนพระจันทร์เต็มดวงของวันมะรืนไป ฤทธิเดชมันจะเพิ่มขึ้นอีก หมอผีอำกล่าว ในคืนก่อนพระจันทร์เต็มดวง กำนันแย้มเศรษฐียศและหมอผีอ่ำ ได้เกณฑ์ชาวบ้านไปบ้านคำแพง เพื่อจับตัวคำแพง ออกมาล่อพิชัยที่ริมแม่น้ำ แต่ท้าววิชาญขอตามพ่อเศรษฐีออกไปด้วย เมื่อถึงบ้านของคำแพง กำนันแย้ม จึงสั่งให้ชาวบ้าน จับตัวคนในบ้านทั้งหมด สร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคนในบ้านเป็นอย่างมาก พ่อกำนัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น มาจับตัวข้าพ่อกับแม่ไว้ทำไม หึก็มึงมันเป็นตัวกลากินี มึงต้องไปทำหน้าที่ ล่อลวงผัวงูผีมึงออกมานะสิ งูผี งูผีคือผู้ใด คำแพงถามอย่างงุนงง ท้าววิชาญหัวเราะ และตอบคำแพงว่า ก็คนที่เองชอบนักชอบหนาไงคำแพง โธ่ เองมาเป็นเมียพี่เรื่องก็จบไปแล้ว มัวเล่นตัวอยู่ได้ ท้าววิชาญพูดพร้อมหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ไม่นะพ่อกำนัน พี่พิชัยไม่ได้เป็นงูผี พี่พิชัยมีบุญคุณต่อข้า เขาช่วยข้าไว้จากไอ้วิชาญนี่ คืนก่อนมันก็มาฉุดข้า แต่พี่พิชัยมาช่วยข้าได้ทัน นางแม้นที่แอบตามมา ได้ยินสิ่งที่คำแพงพูด จึงเข้าไปตบหน้าคำแพงเข้าอย่างจัง พร้อมทั้งด่าทอ แล้วยังไง ลูกข้านี่นะเหรอไปฉุดเอง เองนั่นแล ให้ท่าลูกข้าเสียมากกว่า หน่อยอีนางนี่ อยากได้ลูกข้าจนตัวสั่นนะสิไม่ว่า นางแม้นที่แอบตามมาด้วย ด่าว่านางคำแพง จนนางคำแพงที่ไม่มีทางสู้อะไรเลย ได้แต่ร้องไห้อ้อนวอน ข้าขอร้องล่ะ อย่าจับเราพ่อแม่เลยนะจ๊ะ พ่อแม่ข้าก็แก่ชราแล้ว อย่าจับตัวพวกท่านไปเลย ส่วนพี่พิชัยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้หมู่บ้าน อย่าทำอะไรเขาเลยนะจ๊ะข้าขอร้อง ไม่มีใครฟังเสียงขอร้องของคำแพงเลย กำนันได้สั่งชาวบ้านให้นำตัว พ่อแม่ และคำแพงไปมัดไว้ที่เสาริมตลิ่ง หลังจากมัดพ่อแม่และคำแพงแล้ว หมอผีอ่ำจึงบอกกำนันให้ไปขนฟางมาวาง เพื่อจะทำการเผาทั้งสาม ขู่ให้พิชัยแสดงตัวออกมา ท้าววิชาญด้วยความคึกคะนอง จึงตะโกนท้าทาย ไอ้พิชัย ไอ้งูผี มึงขึ้นมาดิวะ ไม่เช่นนั้น กูจะจับอีคำแพงมาเป็นเมียก่อนเผานะโว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าท้าววิชาญท้าทายด้วยความคึกคะนอง เพราะคิดว่าอยู่ใกล้หมอผีอำแล้ว พิชัยคงไม่กล้าทำอะไร ถ้ามึงขึ้นมานะ กูนี่แหละจะจับมึงถลกหนังไปทำต้มแซบงูซะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฝ่ายพญาอนันตชัยนาคราช เมื่อท้าววิชาญที่พูดท้าทายถึงที่สุด ไม่เห็นว่าจะมีงูตนใดขึ้นมา หมอผีอำจึงคิดจะให้กำนันนั้น เริ่มจัดการกับครอบครัวของนางคำแพง โดยเริ่มเผาพ่อกับแม่ก่อน ชาวบ้านจึงช่วยกันราดน้ำมันและจุดไฟทันที เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วพื้นน้ำ ได้โปรดหยุดเถอะ ใครก็ได้ช่วยพ่อกับแม่ข้าที คำแพงร้องไห้สะอึกสะอื้น เมื่อนั้นพญาอนันตชัยนาคราชที่บำเพ็ญตบะได้ลืมตาขึ้นพร้อมกับขึ้นไปบนผิวน้ำ จึงบันดาลให้ฝนตกลงมาเพื่อดับไฟที่กำลังเริ่มลุกไหม้ ทำให้พ่อและแม่ของคำแพงไม่เป็นอะไร ครั้นนั้นก็ปรากฏตัวในร่างชายหนุ่มพิชัย ปล่อยคำแพงและพ่อกับแม่เดี๋ยวนี้ พิชัยตะโกนเสียงลั่น ขึ้นมาแล้วเหรอไอ้งูผี มาให้ข้าจัดการซะดีๆ ท้าววิชาญกล่าวพร้อมกับขโมยมีดหมอของหมออ่ำวิ่งเข้าไปเพื่อจะทำร้ายพิชัย แต่ว่าเชือกที่มัดมือของคำแพงได้หลุดพอดี คำแพงจึงเข้าไปขวางท้าววิชาญจนตนเองโดนแทงในที่สุด ด้วยความตกตะลึงของพิชัยและทุกคน ด้วยความโกรธจึงทำให้พิชัยได้กลายร่างเป็นพญานาคราช เปิดเผยร่างแท้จริงให้ชาวบ้านทุกคนได้เห็น ทำให้ทุกคนตกตะลึงเป็นอย่างมาก พญานาค กำนันพูดด้วยน้ำเสียงที่ตกใจ เหล่าชาวบ้าน กำนัน เศรษฐีและหมอผีอ่ำ เมื่อเห็นร่างที่แท้จริงของพิชัยก็ได้ทรุดลงกับพื้น ก้มกราบด้วยความหวาดกลัว ได้โปรดเถิดท่าน อย่าทำอะไรพวกเราเลย พวกเราเข้าใจผิด คิดว่าท่านเป็นงูผี ตามที่ไอ้หมออ่ำนี่กล่าวว่า กำนันกล่าวพร้อมกับชี้ไปที่หมออ่ำ แต่ใครเล่าจะอยู่รับความผิด หมออ่ำรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป แต่ก็ไม่พ้นอิทธิฤทธิ์ของพญาอนันตชัยนาคราชอยู่ดี เขาได้สาปให้หมออ่ำนั้น กลายเป็นหิน โทษฐานที่คิดหลอกชาวบ้าน ไอ้หมออ่ำ อยู่ดีไม่ว่าดี มาทักท้วงข้าเป็นงูผีอย่างนั้นเหรอ เป็นหินไปนั่นแหละดีแล้ว ส่วนท้าววิชาญ เมื่อเห็นร่างที่แท้จริงของพิชัย ก็เกิดความกลัวยกมือไหว้ขอโทษขอโพย พญาอนันตนาคราช ท่านอย่าทำอะไรข้าเลยข้าขอโทษที่ลบหลู่ท่านต่อไปนี้ข้าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับนางคำแพงอีก ได้โปรดยกโทษให้ข้าเถิด ทั้งวิชาญพูดร้องขอพร้อมพนมมือขึ้น ฝ่ายคำแพง ถึงแม้จะโดนแทง แต่ก็ยังพูดบอกไปว่า พี่พิชัย ให้อภัยเขาเถิด ถือว่าข้าขอร้อง อย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลย ให้มันจบที่ชาตินี้เถิด พญาอนันตชัยนาคราชได้ฟังนางคำแพงพูดเช่นนั้น จึงยอมยกโทษทั้งหมดให้กับทุกคน แต่ว่าได้ส่งงูบริวารให้ไปทำการเผาบ้านของท้าววิชาญจนมอดไหม้ และพ่นพิษพญานาคซ้ำไปอีก ทำให้สมบัติทั้งหมดที่สะสมมา ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว จากเศรษฐีมีอำนาจ กลายเป็นยาจกไร้อำนาจทั้งครอบครัว มีหนำซ้ำ ท้าววิชาญและครอบครัว ยังได้ถูกขับไล่ให้ออกจากหมู่บ้าน เนื่องจากเกือบนำพาความเดือดร้อนมาสู่หมู่บ้าน เพราะความเอาแต่ใจของท้าววิชาญที่ไปลบหลู่พญานาค เลยทำให้คนรอบตัวเดือดร้อนไปด้วย ฝ่ายอนันตชัยนาคราชนั้น จึงขอนางคำแพงกับพ่อและแม่ของนาง เพื่อนำตัวนางลงไปอยู่ที่เมืองบาดาลด้วยกัน และได้มอบแก้วแหวนเงินทองเป็นสิ่งตอบแทน บังเกิดเศรษฐีใหม่ประจำหมู่บ้าน ฝ่ายชาวบ้านและกำนันที่สำนึกผิด และเกรงกลัวต่ออำนาจบารมีของพญาอนันตนาคราช จึงทำการสร้างรูปปั้นพญานาคราช เพื่อบูชาพญานาคต่อไป นิทานเรื่องนี้ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านริมแม่น้ำ ถึงความรักแท้ที่ไม่มีพรมแดนและสมหวังของมนุษย์และพญานาค